สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer อีกแล้วนะครับวันนี้มีคลิปเยอะหน่อยนะฮะก็สืบเนื่องมาจากนะครับ ผมเคยโพสต์ไว้นะครับว่า มีโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับบังเอิญจับตัวไอ้ อะไรนะเซอร์ร็อกได้หนึ่งสี่เก้าเก้านะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นจริงๆก็จับตัวไอ้ เจ้านกนะครับได้ตัวหนึ่งแล้วก็พอดีได้ม้ามาอีกตัวหนึ่งม้าลายนะฮะ จับในวันเดียวกันนั่นแหละฮะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับแล้วผมก็บอกว่าเออไอตัวเซอร์ร็อกเนี่ยจับมาเนี่ยพร้อม เขาเรียกว่าอะไรพร้อมลง พี วี พี เลยนะนะฮะแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเอ้ย งั้นเราลองหาตัวนะฮะที่จับในวันนั้นแล้วก็มาลง พี วี พี เลยดีกว่านะครับที่มัน ซี พี ใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วมาลงอันนี้เป็นคลิปเก่าแล้วนะผมทำไว้นานละนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะนะครับ กับที่คุณแอ็กนะครับแห่งห้อง Go Battle Thailand นะฮะเขาก็ไปโพสต์ไว้ว่า อะไรนะม่อนที่ดีที่สุดคือม่อนที่เรามี นะครับเพราะว่าอาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่างว่าคนไม่ ยอมลงมาสู้เพราะว่าไม่มีม่อนดีๆอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าผมก็เลยเอองั้นลองลองเอาคลิปนี้มาลงดูนะครับว่าจริงๆแล้ว ไอ วี อ่ะมันก็เกี่ยวแต่ว่ามัน ถ้าเราจะสนุกอ่ะมัวแต่มานั่งหา ไอ วี นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงเล่นสักทีนะครับแล้วก็มาบ่นกันนะครับผมก็เลยลองดูนะฮะนี่ก็จับสามตัวนี้นะครับแล้วก็มาลงเลยนะฮะอย่าง ในคลิปนี้ก็เนี่ยฮะตัวเซอร์ล็อกนะฮะจับปุ๊บนะหนึ่งสี่เก้าเก้า นะฮะแล้วเดี๋ยวเอาลงมาเล่นเลยนะฮะเอาลงมาเล่นเลย นะครับดูว่าจะเป็นยังไงส่วนตัว ส่วนตัวไอ้แต่ละตัวนะครับมี ไอ วี เป็นยังไงบ้างมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดู นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู นะฮะ ก็มาดูเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนละกันนะครับอยู่ไหนเอ่ย นะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะ ก็มาดูตัวแรกกันก่อนนะฮะตัว ม้าลายนะฮะ อ่านว่าอะไรอ่ะ แซป แซปติก้านี่นะฮะ แซปสไตล์ป่ะ <laughs> แซปอะไรสักอย่างหนึ่งแซปติก้าเนี่ยนะครับก็ถ้าผมเลือกเป็นท่า Spark นะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าเร็วผมถ้าชาร์จผมเลือก Wild Charge นะครับแล้วก็ไม่เปิดท่านะเพราะว่าตัวนี้มันก็ ผมมีอยู่แล้วนะฮะ ไอ วี ก็ประมาณน่าจะประมาณ แปดสิบสอง ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ สิบ สิบ แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ได้ ซี พี ที่ หนึ่งสี่เจ็ดแปด นะครับ ส่วนตัวเซอร์ร็อกนะฮะ เซอร์ร็อกผมเลือกใช้ท่าแรงเลยในท่าแรกก็คือท่า Confusion นะฮะ เป็นท่าพลังจิตนะฮะ แล้วก็ท่าชาร์จผมเลือกเป็น Rock Slide นะครับ ตัวนี้ เอ่อ ซี พี ก็น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะ แปดสิบ ป่ะ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ หรือว่า เจ็ดสิบ กว่าเนี่ยแหละผมไม่รู้หรอกผมจำไม่ได้หรอก ไม่สนใจไอ้เปอร์เซ็นต์นี้เท่าไหร่ ผมสนใจตรงที่ว่า Attack มันคือ หก นะครับ Defense มันคือ สิบ นะฮะ แล้วก็ เอช พี มันคือ สิบห้า นะ อันนี้ดูง่ายนะ นะฮะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ตัว สวีโร่นะครับ อ่า สวีโร่ผมเลือกใช้ท่าแรกเป็น Wing Attack นะครับ แล้วก็ท่าที่สองเป็น Sky Attack นะครับ ตัวนี้ก็ ซี พี น่า อ่า ไอ วี น่าจะน้อยที่สุดแล้วนะครับ เป็น เจ็ด เจ็ด แล้วก็ สี่ <laughs> นะครับ ก็ได้ อ่า ซี พี ที่ หนึ่งสี่เก้าห้า นะครับ ประมาณนั้นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม อ่า นะฮะ นี่ผมก็คัดเลือกตัวก่อนนะฮะ นี่เจอละม้าลาย แล้วก็ผมก็เลื่อนนะฮะ หาทั้งทั้งที่จะไปหาทำไมไกลก็ไม่รู้ มันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ก็ เอ่อ ไอเรื่อง ไอ วี เนี่ยนะครับ ถ้าลง พี วี พี อ่ะ อย่างที่ผมบอกมันเกี่ยวข้องเหมือนกัน แต่มันเกี่ยวข้องน้อยมากนะ อ่า ถ้าอยากจะเล่นนะครับ ถ้าไม่มีตัวเล่นเนี่ย ตัวไหนได้ใกล้เคียง หนึ่งพันห้าร้อย ก็สามารถเอามาเล่นก่อนได้นะครับ ก็ไปเล่นสนุกสนุกครับ แพ้ชนะก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ ผมเลือกเป็นม้าลายนะฮะ เซอร์ล็อก แล้วก็สวีโร่นะฮะ ลงเลยครับ คนแรก เนี่ยนะฮะ ตอนนั้นอยู่ rank สามนะ แล้วก็เจอ rank สามเหมือนกันนะฮะ นะคุณเจ็ดสิบเก้าแร็กแปดสิบเอ็ดนะฮะ อ่า นะฮะ นี่ครับ ม้าลายไปเลยครับ เจอกับ โอ้เจ้าอะไรอะผมเรียกมันอึ่งอ่าง <laughs> นะ ตัวนี้เป็นโปเกมอนพิษดินนะ แล้วไฟฟ้าเราแพ้แล้ว ผมเปลี่ยนเอาสวีโร่มานะฮะ แล้วเขาก็ปล่อยท่ามาไม่รู้ท่าอะไรครับ นี่ฮะ Earth Power ครับ โอ้โชคดีครับ เพราะว่ามันทำอะไรท่าบิน อ่า โปเกมอนบินไม่ได้นะฮะ แล้วเขาก็ปล่อยมาอีกทีนะฮะ น่าจะเป็น Earth Power อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า นี่ฮะ อ่า Muddy Water ก็โหลงไปเยอะเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ เราตีไปแล้วปล่อย Sky Attack ครับ เพราะว่าท่าแรกเขาน่าจะเป็น Mud Shot นะ อ่า มันจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะฮะ นี่ผมปล่อยไปปื๊บดูดเกาะมาได้หนึ่งเกาะ ตอนนี้เราได้เปรียบที่เกราะแล้วฮะ แล้วเขาก็ปล่อยมาจะเป็น Muddy Water หรือเปล่า นี่ผมเปิดเกาะเลยนะฮะ อุ้ย Muddy Water จริงๆด้วยนะฮะ เอาไปตีต่อครับ แล้วก็ปล่อยท่าไปนะฮะ Sky Attack กันไม่กันครับ ไม่กันก็ตายนะ อ่า นะฮะ กันก็ โอ้ยกันครับ ทีนี้เกราะเขาหมดแล้วครับ มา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 นะฮะ เกราะเขาหมดแล้วนะฮะ แล้วเราไม่กันแล้วนะครับ เราจะเก็บเกราะไว้นะฮะ นี่ฮะ แล้วผมก็รอเวลาครับ เพื่อให้เปลี่ยนตัวได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ที่รอนี่ไม่ใช่นะ รอเวลาให้เปลี่ยนตัวได้นะฮะ แล้วผมก็ปล่อยเซอร์ล็อกไปครับ นี่ฮะ Confusion ท่ามันแรงแล้วเขาปล่อยมาไม่รู้ท่าอะไรกันไว้ก่อนครับ ถ้าเป็น Earth Power เราชิบหายแน่ครับ Muddy Water ก็แย่เหมือนกันนี่กันไว้แล้วเราก็ปล่อยไปครับ นี่ฮะทำท่าไม่ดีแล้วครับ โอ้โห ปล่อยมาเป็น <laughs> โปเกมอนนางฟ้านะครับ เออ อย่างนี้เรามีโอกาสครับ เราสามารถปล่อยนี่ฮะ นี่นะฮะ Rock Slide หรือว่าท่าผาทลายลงไปได้ครับนี่เพราะว่าโปเกมอนเราเป็นพลังจิตนะ แล้วเขาเป็นนางฟ้าและท่าแรกเป็น Charm นะฮะ แรงจริงครับ นี่ฮะ แต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้ครับ แล้วปล่อยตัวที่สามมาผมปล่อย Rock Slide ไปเลยครับ นี่บาทีโอดอนเอาละครับ โอ้ยบาทีโอดอนเป็นโปเกมอนหินเหล็กนะครับ โอ้แล้วเราเหลือม้าลายซึ่งเป็นไฟฟ้าเปลี่ยนตัวลงมาครับ เมื่อกี้เก็บ Energy ไว้นะฮะ นี่ปล่อยชา Wild Charge ไปท่านี้แรงนะฮะ อ่านอกจากแรงเนี่ยนะฮะ มันยังมาลด defense เราด้วยเลยครับ นี่ฮะ ลด defense เราต้องรีบปล่อยให้ทันเขาครับ อ่าบาทีโอดอนตีได้ช้านะครับ นี่ฮะ โอ้โห ทันครับผม โอ้โห นะฮะ ก็ทันครับ ทันทันทัน นี่ ก็ชนะไปในรอบแรกครับผม เป็นไงล่ะฮะ ม่อนจับมานะฮะ สู้เลยนะฮะ จับมาวันนั้นสู้เลยนะฮะ ไอ วี ไม่สนครับ นี่นะฮะ ชนะไปรอบที่หนึ่งฮะ ต่อเลยครับผม ชุดเดิมครับ ลีดเดิมฮะ นี่ฮะ ก็ท้าทายตัวเองนะฮะ challenge ตัวเองนี่ครับ เจอ rank สี่ครับ ชื่ออะไรพิฟตี้เกิร์ลโอ้พิฟตี้เกิร์ลทำไมอวตารเป็นผู้ชายวะ <laughs> ไปเลยครับ มาหลายลูกพ่อเจอกับโทเกคิสนะครับ โอ้โทเกคิสทำไมเจอแต่อันแรงๆวะนะครับ แต่ทีนี้ผมจะตีแล้วก็จะปล่อย Wild Charge นะครับ ปล่อย Wild Charge ไปท่านี้แรงโปเกมอนบินโดนไปนี่ ถึงขั้นสยองเลยฮะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับปาบโอ้โหคำโบราณมากไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต แล้วผมก็เปลี่ยนเอาเซอร์ล็อกมาครับ นี่ฮะ นะฮะ อย่างตอนนี้เราได้เปรียบแล้วฮะ เพราะว่าเซอร์ล็อกเราตีได้แรงพอๆกับท่า Charm เลยนะฮะ แล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่าหินหรือเปล่า น่า Ancient Power โอ้โห ไม่น่าเลยครับ นี่เขาก็เปลี่ยนตัวหนีเอา โอ้โห เอาน้ำมาครับ โอ้โห ตายแล้วนะครับ บาสตอยเป็นน้ำนะฮะ แล้วเขาก็จะน่าจะมีท่า Hydro Cannon ครับ หินอย่างเราโดนไปนี่ตูมเดียวตายเลยนะครับ นี่ฮะ เราดูดเกาะเข้ามาได้สองเกาะ เราเหลือหนึ่งเกาะ แล้วเราตีไปอีกทีนึงครับ นี่ คือบาสตอยเนี่ยนะครับ ข้อเสียของมันคือท่าแรกเก็บ Energy ได้ช้านะครับ ทำให้ปล่อยท่าที่สองได้ช้าด้วยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็น่าจะได้เปรียบแล้วครับ เอาละฮะ เขาเหลือสอง เราเหลือสาม เรามีหนึ่งเกราะครับผม โอ้โห ปล่อยมาเป็นอาโบมาสโนครับ ที่หายละ เราก็จะมีนี่ฮะสวีโร่ครับ ซึ่งเป็นอ่าโปเกมอนบินนะฮะ ซึ่งเอาชนะพืชได้อยู่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้แต่เราโดนเข้าก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าบินแพ้น้ำแข็งนะฮะ แต่ว่าเขาไม่มีเกราะแล้วนี่ฮะ ปล่อย Sky Attack ไปเลยครับ แล้วมาลุ้นเอาว่าตัวที่สามเขาคืออะไรครับ นั่นแหละฮะ super effective แล้วมาลุ้นตัวที่สาม โอ้โห อ๋อ ลืมไปครับ โอ้ของเขามีไอ้โทเกคิสไม่เป็นไรครับ เราปล่อยไฟฟ้าทีเดียวตายไปเลยครับ โอ้โห นี่ฮะ ชนะไปได้สองตัวแล้วครับ สอง สองทีมแล้วนะฮะ และเจอก็ไม่ใช่เจอตัวธรรมดานะ เจอชามทั้งนั้นครับ สองทีม มาชุดเดิมต่อเลยครับ นะฮะ อยากให้ทุกคนลองนะ คือถ้า พี พี บ่อยๆเนี่ย อ๋อ นี่เจอแรงต่ำกว่าหน่อยนึงนะฮะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยไม่รู้ครับ ใครเก่งไม่เก่งไม่รู้เหมือนกันฮะ มาครับ โอ้โห เจอควาซายครับ ตัวนี้คุณแอคชอบมากนะครับ เป็นโปเกมอนน้ำดินที่อึดพอสมควรนะ แล้วเราใช้ไฟฟ้า โอ้โห แล้วผมเปลี่ยนตัวเอาสวีโร่มานะฮะ เขาปล่อยมาน่าจะเป็นโปเก เอ่อ ท่าพิษหรือเปล่า นะฮะ ตัวนี้อึดจริงนะฮะ โอ้โห สลัดบอมครับ หายว่าไปเกินครึ่งเลยครับ โอ้ตายแล้วนะครับ ถ้าจะไม่ดีแล้ว แล้วเราก็ปล่อยท่า Sky Attack ไปครับ นี่ฮะ สวีโร่นี่ก็ไม่มีคนใช้เหมือนกันนะ คนใช้น้อยมากเลยนะฮะ โซล็อกก็ไม่มีคนใช้ครับ ม้าลายยิ่งไปกันใหญ่ ไม่มีคนใช้เลยนะฮะ มามามา เขาจะเดาท่าเราไม่ถูกครับ สลัดบอมตายไปสวีโร่ขอบใจมากนายทำได้ดีที่สุดแล้วเอามานี่ฮะเซอร์ล็อกครับผม เราแพ้ท่าดินท่าแรกเขาอยู่นะ เดี๋ยวปล่อยมาครับเกราะเรายังมีเหลือครับ แล้วเขาไม่มีเกราะแล้วมั้ง นะฮะน่าจะไม่มีโอ้ปล่อย Stone Edge ครับ เสียดายครับ โอ้เขามีเกราะอีกหนึ่งเกราะครับแล้วเราก็ตีไปครับผมจะตีไปจนเจ้าครัวทรายตายแล้วฮะแล้วก็คงต้องเปิดเกราะหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าเราเหลือสองตัวเขาเหลือเกราะหนึ่งอันถ้าไม่ค่อยดีครับ นะฮะนี่แหละผมเก็บ Energy ไว้นะปล่อยผาทลายหรือว่า Rock Slide ได้สองรอบนะโอ้เจอโปเกมอนพืชครับ โอ้สบายแต่ว่าตัวนี้นะฮะเขามีท่า Weather Ball ไฟหรือเปล่าครับ อืมนะฮะไม่เป็นไรท่าแรกเราแรงครับปล่อย Rock Slide ไปต่อเนื่อง นี่นะฮะเก็บ Energy ไว้มันดีอย่างนี้ครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วตีไปอีกหนึ่งทีตายไหมลูกตายสิครับนี่ครับโอ้โหตอนนี้จากที่เราเสียเปรียบตอนนี้เราได้เปรียบแล้วครับ แล้วเขาปล่อยเอาอีกแล้วครับวิ่งครับทำไมผมเจอแม่งแต่ชามวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับโอ้เจอหินไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราโอ้โหมาลุ้นเอากับน้องม้าลายเรานะ แล้วปล่อย Wild Charge เขาน่าจะเสียชีวิตได้นะฮะ ขอบใจมากครับนี่ฮะ Wild Charge ปล่อยออกไปเลยครับยังเหลือสองตัวแล้วเขาน่าจะไม่รอดครับ โอ้โหนี่ผมเจอชามสามอันสามชามติดเลยเนี่ย อือหือโชคดีมีเซอร์ล็อกครับ นี่โอ้โหแล้วมันค้างนิดหน่อยนะ นี่ฮะเรียบร้อยชนะไปครับโอ้โหเจอแต่ละตัวไม่ธรรมดาครับ นี่สามตาติดนี่ผมเจอชามตลอดเลยนะ <laughs> นะฮะ เออว่าไปครับต่อเลยครับ นี่ฮะทีมเดิมฮะ ผมไม่ใช่ว่าผมจะอวดเก่งหรืออะไรนะผมแค่ทำคลิปอยากให้ทุกคนสนุก นะฮะอยากให้ทุกคนสนุกกับการ พี วี พี นะฮะหัวร้อนได้ครับแต่ว่าเราต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะฮะ ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะบางทีเราก็ต้องบอกว่าเออบางทีมันก็ฟุกนะดวงเราดีอะไรเงี้ยนะฮะนี่มาเจอตัวนี้ก็แย่แล้วครับเนี่ย นะฮะ โอ้โหเจ้านี้ก็เก่งนะ นี่มาแล้ว Attack Coming น่าจะเป็นท่ามืดครับ น่านะอุ้ยท่า Cross Chop ครับผมท่าต่อสู้ครับแล้วปล่อย Wild Charge ไปครับคือถ้าเขาไม่กันเนี่ยเขาก็เสีย ซี พี เยอะอะนะฮะ สู้เขาลูกปาบ นะฮะแล้วผมก็เปลี่ยนเซอร์ล็อกลงมาเออเปลี่ยน <laughs> สวีโร่ลงมาครับ นะฮะเนื่องจากเขาเป็นโปเกมอนต่อสู้มืดนะฮะ เขาจะแพ้ท่าบินนะฮะ นี่ฮะ Cross Chop อีกรอบหนึ่งครับ แล้วเราก็ปล่อยท่า Sky Attack ไปนะฮะ รอบนี้ตัวเดียวนี่ซัดเราไปสองตัวแล้วนะเนี่ย นะฮะ มาลายลูกพ่อกลับไปพักผ่อนก่อนนะฮะ โอ้แย่แล้วฮะ ทีนี้มีสิทธิ์ลุ้นครับ แล้วเขาปล่อยมาเอาไงดีครับ กันไม่กันครับ เหลืออยู่กระตีด <laughs> ปล่อยตายไปดีกว่าครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเอานะฮะ นี่ต้องรอเวลานะ อันนี้คือรอเวลาเพื่อสมมุติเราลงมาแล้วเขาเปลี่ยนตัวหรืออะไร เราก็ได้เปลี่ยนตัวกลับได้นะฮะ ผมเอาโซล็อกลงมาครับ นี่ฮะ พลังจิตครับ ตีไม่เข้าเลยครับ พลังจิตชิบหายแล้วครับ ต้องกันไว้ก่อนนะฮะ โอ้ยถ้า Confusion ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ แต่ผมจะรอปล่อย Rock Slide ให้ทันแบบนี้แหละฮะ นี่เขาตัวเดียวเขากวดเราสามตัวรวดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าเจอตัวแพ้ทางก็ต้องทำใจอะนะ นะฮะ แล้วมาดูครับ ตอนนี้เราเสียเปรียบอย่างมากๆ แล้วเขาปล่อยมาเป็นลาปาสครับแย่แล้วครับ แต่เรามีซีบ้าม้าลายครับนี่ฮะ แล้วเราปล่อยวายชาร์จไปแต่ทันไม่ทันครับผม โอ้โหอุ้ยนะครับ เนี่ยฮะ ปล่อยวายชาร์จไปลาปาสไม่รอดครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะ defense ลดนะฮะ นั่นแหละฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราเริ่มได้เปรียบมาดูตัวที่สามเขาเป็นอะไร อุ้ยครับ จีราชีครับ โอ้ยเขาเป็นเหล็กพลังจิตครับ แล้วเรา อืม ไม่ไหวครับ คือเขาเป็นเหล็กพลังจิต แล้วเราเป็นพลังจิตหินนะฮะ โอ้แล้วเราเหลือ ซี พี น้อยมากแล้วด้วยครับ อืม นะฮะ เนี่ยฮะ ไม่ไหวจริงๆฮะ ยอมยอม ยอมจริงฮะ โอ้โห ตัวสุดท้ายเป็นเหล็กพลังจิต ซึ่ง อ่ามันเรามีท่าพลังจิต Confusion มันเอาไม่รอดนะครับ มันตีไม่เข้า ยอมแพ้ไปครับ โอเค นะฮะ แต่ก็สู้อย่างดูเดือดเมามันนะ อ่า นี่ฮะ ก็ชนะไปนะฮะ ก็คือแข่งไปสี่นะฮะ ก็ชนะไป อ่า สามรอบ เพราะว่าตอนแรกรอบแรกนะฮะ ผมใช้ทีมอื่นนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สั้นๆ นะฮะ ผมอยากจะบอกแค่ว่าโปเกมอนที่ดีที่สุดเหมือนคุณแอ๊กบอกฮะ โปเกมอนที่ดีที่สุดคือโปเกมอนที่เรามีครับ อย่าไปรอครับ ถ้าอยากสนุกลงเลยครับ ถ้ารอเมื่อไหร่จะได้ลงครับ นะฮะ ลงไปสนุกลงไปเพื่อเรียนรู้ว่าโปเกมอนแต่ละตัวที่เราแพ้เนี่ย เขาปล่อยท่าอะไรแล้วอีกหน่อยเราจะจำได้นะครับ เราไปสนุกกับมันนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscription เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปกันต่อไปนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกคนสนุกกับการ พี วี พี นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ